มันก็เปลืองแบตแหละครับ ทั้งเปลืองแบตแล้ว เราถึงเหนื่อยด้วยนะครับ ทั้งเหนื่อยทั้ง หลายอย่างนะครับถ้าเราไปแว้นไปต่างประเทศเนาะ ข้อแว้นเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเรานี่แหละครับจะดีกว่าบ้านเรานี่แหละไม่ต้องไปแว้นไปต่างประเทศแล้วครับ เขาไม่น่าจะกลับมาดูเราหรอก อีกอย่างนึงก็เขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อน ก็เสียเวลาเราเฉยๆครับ เปลืองแบตเราอีกเหนื่อยเราอีก แต่เพื่อนๆพี่ๆเราก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยแว้นแต่ละวัน ไปก็ต้องไปจอดให้เพื่อนๆถ้าไปแป๊บเดียวก็ไม่รู้จะไปทำไมเนาะไม่ได้อะไร แค่ไปกดเฉยๆกดถ้าไปกดมันกดได้หลายบ้านอยู่ครับ แต่เพื่อนๆ ก็ไม่ได้อะไรจากเราเราก็ไม่ได้อะไรจากเขาเหมือนกัน ได้แต่ยอดไลค์ก็ไม่มีอะไรครับ ตอนผมไปอุบลฝนตกนะคุณเทพ ไปอุบลฝนตก ฝนตกตลอดทางด้วย ตอนกลางวันตอนเช้าตื่นมาอีกก็ยังตกอีกนะ แสดงว่าฝนอยู่อุบล ตกดีเนาะ ฝนตกไหมคะไม่ตกครับ ลมแรงอย่างเดียวครับคุณแนน ได้กินเห็ดบ่อยนะคุณแนนเนาะ เมื่อนี้ตก เมื่อนี้ตกคือกันอ๋อ ตกดีเนาะผมไม่ตกเลยเนี่ย2 วันแล้วตั้งแต่ผมกลับมาเนี่ย ตั้งแต่กลับมาจากอุบลน่ะไม่ตกเลย คุณแนนสวัสดีค่ะจากคุณแสงดาวครับ คุณแสงดาวสวัสดีค่ะจากคุณแนนครับ หมอลำเทพสวัสดีค่ะจากคุณแนนครับ พี่แนนสวัสดีค่ะ คุณนิสาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันหรือยังเนาะครับ ไปฝากข้อความไว้หลังบ้านผมเลยนะครับ เผื่อผมได้กลับ ไปดูหลังบ้านให้ มันคลิปมันไม่เด้งจริงๆนะครับถ้าเราไม่กดให้ดูให้กันมันไม่เด้งมาสักทีนะครับ ก็ตามหาก็ไม่เจอนะครับ ถ้าเราได้ดูให้กันแล้วก็ทีนี้มันก็จะเด้งมาตลอด แม่เพียรสวัสดีค่ะจากคุณนิสาครับ ก็ให้ถ้วยทองมาอีกครับขอบคุณมากครับ นิสาสวัสดีค่ะจากคุณแนนครับ แต่ของคุณแนนเยอะอยู่ ได้ดูให้อยู่ หมอลำเทพบ๊ายบายขอบคุณมากครับหมอลำเทพครับ ติ๊กเอง ติ๊กเอง สวัสดี